ระยะทางไกลๆเนี่ยต้องใช้ขาในการขับหรือว่าล็อกเข่าไว้นานๆเนี่ยอาจจะมีการเมื่อยล้าได้ทีเนี้ยตัวระบบตัวนี้ก็มาช่วยในส่วนนี้ได้เยอะ คนแถวบ้านก็มีถามว่าคันนี้ขับเป็นน้ำมันเหรอ ชื่อเล่นชื่อบอลนะครับที่จริงชื่อทิวากร เลาหวิวัฒน์นะครับเป็นคุณครูที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับก็สอนวิชาเกี่ยวกับแนะแนวแล้วก็ทักษะชีวิตครับจุดประสงค์ที่ผมซื้อคันนี้มันตอบโจทย์ระหว่างไฟฟ้าก็ได้น้ำมันก็ได้เครื่องยนต์สันดาปก็ได้คือตอนที่ไปเที่ยวที่หาดใหญ่เนาะตั้งสตาร์ทจากนครน้ำมันเต็มถังแบตเตอรี่เต็มถังเนี่ยผมวิ่งได้อยู่เฉลี่ยประมาณ185ก็ถือว่าประทับใจในส่วนนี้ครับ ระบบช่วยขับ Cruise Control ตัวนี้น่าจะใช้บ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นรถที่เราออกแบบมาให้วิ่งระยะทางไกลๆเนาะเวลาผมวิ่งทางตรงนานๆผมจะตั้งล็อกไว้ระยะทางไกลๆเนี่ยต้องใช้ขาในการขับหรือว่าล็อกเข่าไว้นานๆเนี่ยอาจจะมีการเมื่อยล้าได้ทีเนี้ยตัวระบบตัวนี้ก็มาช่วยในส่วนนี้ได้เยอะก็ไม่ประสบปัญหาเรื่องปวดเข่าระยะทางไกลๆก็ happy ดี เขาก็สอบถามแล้วก็มานั่งด้วยนะมาขับด้วยลองให้ขับเขาก็ประทับใจก็เลยมีแนะนำให้ไป test drive บ้างแล้วบางส่วน มันอยู่ใกล้บ้านเลือกซื้อที่นี่ก็คือสนิทกับเซลล์ของพี่แป้งพี่แป้งก็บริการน่ารักดีพนักงานที่โชว์รูมก็น่ารักบริการดีทุกคนครับ อันนี้คือพูดตรงๆก็คือตั้งแต่ซื้อมาก็คือเติมน้ำมันครั้งเดียวยังไม่ได้เติมอีกเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ไฟฟ้าตลอดที่บ้านก็ติด wall charge อะไรเรียบร้อย ลืมเติมน้ำมัน